สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมาเหมือนนี้มาหมักไก่ค่ะ หมักไก่จะย่างในหม้อทอดไร้น้ำมันนะ จะทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน อันนี้เป็นกระเทียมนะคะรากผักชีแล้วก็พริกไทยค่ะเอาลงไปเลย วันนี้คิดอยากนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานนะคะเป็นวันสตรีสากลของเยอรมนีนะคะ ไปค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะใส่ตามปริมาณของไก่เลยเด้อ ไปค่ะ แล้วติ๊กก็จะใส่ซอสหอยนะคะซอสหอยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะจ๊ะน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ค่ะ เสร็จแล้วติ๊กก็จะ ขยำขยำนะคะมือล้างแล้วนะคะมือล้างแล้วนะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วให้คุณขยำเลยค่ะ ก็ให้เครื่องเขาทั่วถึงเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้คือหมักไก่ง่ายๆสไตล์ติ๊กนะคะ เนาะ แล้วติ๊กก็จะใส่แป้งโกกิทอดกรอบลงไปนิดนึงนะคะให้เขาเคลือบผิวจากนั้นก็ซีลค่ะแล้วก็ไปเก็บไว้ในตู้เย็นจนกว่าเราจะทำกับข้าวค่ะแล้วแต่เราเลย เก็บนานได้นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เก็บนานๆได้เลยข้างๆนี่ก็ต้มไข่ไว้กินนะคะ ต้มไปแพ็คหนึ่งเนาะ เนี่ยค่ะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวติ๊กขอ ใส่ แป้งนะคะแป้งทอดกรอบเดี๋ยวล้างมือแป๊บนึง แป้งทอดกรอบนิดนึงค่ะ แล้วก็จะขยำขยำแล้วก็จะซีลนะจ๊ะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะให้เคลือบไก่เท่านั้นเองนะ ให้เคลือบไก่เท่านั้นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะ แป้งโกกิแป้งทอดกรอบหรือใครไม่มีก็ใช้แป้งข้าวเจ้าได้นะคะข้าวเจ้าบ้านเรานี่แหละนี่ค่ะ แล้วก็ขยำเลยค่ะขยำให้ทั่วไก่เนาะให้เขาเคลือบไว้ เวลาเราเอาเข้าหม้อทอดมันก็จะออกกรอบๆนิดนึงนะติ๊กจะไม่ทอด ในน้ำมันหรือติ๊กอาจจะเอาเข้าหม้อทอดสัก10 นาทีแล้วก็เอามาทอดในน้ำมันก็ได้นะคะสูตรใครก็สูตรมันเนาะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เรียบร้อยแล้วค่ะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมือติ๊กล้างแล้วเด้อ เนาะไม่ได้ใส่ถุงมือขอประทานอภัยด้วยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะแค่นี้เองนะ เดี๋ยวเราก็จะซีลนะคะ ซีลเนาะ แล้วเราก็จะเข้าตู้เย็นกันค่ะ ทำง่ายๆค่ะ แล้วเราก็จะมาดูตอนที่เราเอาเข้าตู้อบนะคะ ไปตู้อบประสันหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ซีลเลยค่ะ นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ซีลเลยจ้า เห็นไหม ไปค่ะ เอาเข้าตู้เย็นกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนเข้าทอด เข้าหม้อทอดนะคะ นี่ค่ะ ไก่นะที่ออกจาก ตู้เย็นแล้วที่เราซีลไว้นะ ติ๊กก็จะเอาออกเลยค่ะ เห็นไหม จากนั้นติ๊กจะใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ เห็นไหมคะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่ต้องเอาอะไรรองนะคะ แบบเรียวๆอย่างนี้เลย เพราะว่าเดี๋ยวติ๊กจะล้าง นะคะ ใส่แบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ไก่ที่เราหมักไว้นะคะ เห็นไหม เรียบร้อยค่ะ จากนั้นติ๊กก็จะ เอาเข้าเครื่องนะคะ เอาเข้าเครื่องนะคะ เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข้าเครื่อง เห็นไหมคะ ติ๊กเอาเข้าเครื่องหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วติ๊กตั้งเปิดเครื่องนะคะ ตั้งค่า 200 นะคะ เอาแค่ 10 นาทีก่อน สตาร์ทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาดูกันจ้า ครบเวลาแล้วเนาะ ปิดเครื่องแล้ว เนี่ยค่ะ ได้ไก่อย่างนี้ออกมานะ ร้อนเลยเนาะ ติ๊กให้ดู นี่ค่ะ เห็นไหมได้ไก่อย่างนี้ออกมานะ แต่ติ๊กยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ ติ๊กจะเอาไปทอดอีกสัก 5 นาทีในกระทะที่มีน้ำมัน ให้เขากรอบ ตอนนี้ก็คือเนื้อเขาสุกหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนเอาลงกระทะเลยจ้า โอ้ย หนัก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  วางก่อนค่ะ นี่นะคะ ติ๊กก็จับเอาลงทอดอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยากให้มันกรอบเนาะ อยากให้หนังมันกรอบกว่านี้นะคะ ก็คือเอามาทอดด้วย ทอดประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีอะค่ะนะ ก็คือเรียบร้อยแล้วกินได้เลย เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนทานเลยนะคะ มาจ้ะ มาทำแจ่วกันเนาะ ไปกินกับไก่ ติ๊กอยากกินแจ่วขามนะคะ แจ่วบะขามนะจ๊ะ แจ่วน้ำบะขามกับอัน พริกผงนะคะเนาะ ไปค่ะ พริกผงนี่ติ๊กบ่ได้กะช้อนนะคะ เทลงเลยนะจ๊ะ น้ำมะขามค่ะ อันนี้ขวดใหม่หรือขวดเก่าวะ เดี๋ยวนะ น้ำมะขามนะคะ สำเร็จรูปเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปตามที่ชอบใจเลยนะจ๊ะ แล้วติ๊กก็จะใส่น้ำตาลนะคะ เพราะติ๊กบ่กินผงชูรสนะคะ น้ำตาลช้อนหนึ่งพอนะคะ แล้วติ๊กจะใส่น้ำปลานะจ๊ะ น้ำปลาไทยของเรานี่แหละจ้ะ ก็คนก่อนจะคนนะคะ คนลงไปค่ะ นี่ค่ะ แจ่วบักขามนะจ๊ะ แจ่วน้ำบักขามเนาะ อยากกินกับอันไก่ทอดไก่อบนะคะ บ่แม่นไก่อบดอก ไก่ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ ติ๊กขอใส่พริกลงไปอีก ใส่ลงไปเลยจ้ะ เผ็ดๆแซ่บๆนะจ๊ะ สินึ่งข้าวเหนียวเนาะ ค่ะ โอ้ย หก เห็นไหม แล้วติ๊กก็จะใส่นี่จ้ะ ข้าวคั่วนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายนะจ๊ะ หอม เห็นบ่ บ่มีหอมเปรย์หั่นใส่นะจ๊ะ แต่ติ๊กจะใช้เป็นผักชีหอมแทนนะจ๊ะ เห็นบ่คะ แจ่วน้ำมะขามง่ายๆนะคะ สไตล์มัมนะ อยากกินกับไก่นะคะเนาะ จักหน่อยติ๊กก็สิเอาไก่เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เฮากะมาเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวติ๊กก็จะหั่นนะจ๊ะ ผักชีที่ติ๊กเตรียมไว้เนาะ ผักชีที่ติ๊กเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ หั่นเล็กๆ ใส่ได้เลยค่ะ เรียวมากเลยนะ พริกก็หกนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เฮ็ดน้ำจิ้มเตรียมไว้เลยเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ ให้ดูชัดๆนะคะ หอมข้าวคั่วแห้งๆค่ะคุณ เนี่ยค่ะ ติ๊กจะกินกับไก่อบ มาชิมก่อน แซ่บค่ะ พอดีเลย ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไก่เข้าตู้อบกันนะคะ เนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาขึ้นจากเตาเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม พอเราทอดนะคะ หนังตรงนี้มันก็จะกรอบมากขึ้นนะคะ แล้วก็ตรงเนื้อตรงนี้มันก็จะดูอร่อยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่คือติ๊กทอดแล้วเรียบร้อยเนาะ มา ทอดประมาณไม่ถึง 10 นาทีค่ะ ประมาณ 5 นาทีเนาะ เพราะให้เขาแบบผ่านน้ำมันน่ะ มาค่ะ ทีนี้เรามากินข้าวกันเลยเนาะ เดี๋ยวติ๊กจัดใส่จานนะคะ ก็จะให้พ่อสองชิ้น ลูกสองชิ้น แม่สองชิ้นนะคะ มีหกชิ้นทั้งหมด ใช่ไหม 2 4 6 7 อาจจะลูกสามชิ้นอย่างนี้ค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้ได้ข้าวเหนียวเนาะ ไปทานกันเลย เรียบร้อยแล้วค่ะ ติ๊กจัดใส่จานเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม น่องไก่นะคะ สามีกินไปชิ้นเดียว เพิ่นบอกว่าไม่ใช่เพิ่นนะจ๊ะ เพิ่นบ่มักแบบว่าแทะกระดูกคือเฮานะ บุ้ยแทะกระดูก เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มบักขามที่ติ๊กเฮ็ดเนาะ ผักก็มีสลัดแก้ว มีแตงกวา มีถั่วนะคะ มีแรดิชเชียน แล้วติ๊กก็ได้ไข่ต้มสองฟองนะ มาค่ะ มากินกับติ๊กเลยทุกคนเห็นไหมน่าทานไหมคะ ไปค่ะไปจกข้าวเหนียวกินไก่นำกันเลยจ้าสวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ว วิดีโอวันนี้วันที่7นะคะ7เดือน3พ.ศ. 23นะคะคริสตศักราชเนาะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานค่ะเพื่อนๆนะวันนี้เป็นวันหยุดของเบอร์ลินแต่เขตอื่นติ๊กไม่รู้นะเป็นวันเหมือนวันแม่วันสตรีนะคะเนาะ วันนี้ก็เลยอยากกินไก่ค่ะเหมือนที่ทำให้ดูนะติ๊กพาทำแล้วติ๊กก็จะพากินนะคะ แต่งตัวกับบ่ได้ดูดีไปไหนเด้อค่ะเด้อบ่แม่นไฮโซ ข้าวเหนียวคือเก่าจ้าติ๊บนี่ติ๊บนี่จ้ะติ๊บนี่นะคะเนาะ มาค่ะมาจกข้าวเหนียวกับติ๊กเลยนะคะ เนาะโอ้ยข้าวเหนียวหอนๆเลยเห็นบอกคุณ โอ้ยหอนๆเลยค่ะมาค่ะ มากินข้าวเหนียวกับแจ่วกับไก่ย่างที่ทำให้ดูนะคะ ไก่ทอดนั่นแหละเอาไปลงหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนแล้วก็เอามาทอดอีกประมาณ5นาทีนะคะเพราะว่าติ๊ก ต้องการให้หนังข้างในเขากรอบนะคะติ๊กก็จะได้ไก่ได้ไข่นะคะมื้อนี้กินครบนะคะ กินทั้งไก่ทั้งไข่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะจ๊ะทุกท่านเนาะ ไปค่ะคำแรก ขอจิ้มแจ่วก่อนนะคะ แซ่บค่ะไก่ค่ะ อร่อยมากคุณเนาะ มาเด้อค่ะฟังไทยฟังลาวฟังยุโรป มากินนำกัน น่องไก่นะคะ ทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วมันไม่สะใจไม่กรอบมาก นะเอามาทอดน้ำมันต่อ ไปค่ะ เลิศมาก แซ่บ แซ่บเด้อเขาบอก จิ้มลงไปค่ะ จิ้มแจ่วเห็นบ่ แบบว่าสุกเลยนะคะ ปกติแล้วไก่ทอดเนาะ บางเทื่อมันบ่สุกฮอดกระดูกแบบมันเป็นเลือดๆดิก็เลยจะบ่ค่อยกินนะ ก็เลยเอาไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันก่อนแล้วจังมาทอดสุกทั่วถึงค่ะ เนาะ ไข่กับไข่ต้มค่ะ ต้มบ่งามดอก นี่ค่ะ เห็นไหมไข่ต้ม ตักแจ่วค่ะ ใส่ไข่ต้ม หอมข้าวคั่ว แซ่บหลาย ไข่แดงค่ะ ไข่แดง โอเคนะคะ ขอตัวกินต่อเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะ มันสิยาวไปเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยเนาะ แล้วมารอดูว่าติ๊กจะพาทานอะไรคลิปหน้านะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ส่วนคลิปนี้ขอตัวทานต่อนะคะ ชอบมากเลยคุณ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แซ่บหลาย จ้ำแจ่วลงไป